ฮีโร่เห็นไหมตัวหลังน่ะนั่นแหละตามไปเลยไปด้วย
เอาคุณนะ เออแต่บอลไปไปไป
ลองเพื่อนลองเพื่อน
ไป สวย ไปไป รัตโต้ ตุ้ม โอ้
เอาดิ
ได้คุณได้ แยกแยก
สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
เออไปดีดีดีแล้วดีแล้ว
เพื่อน
ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ถอยเพื่อเอาลายบอล
บังบอลไว้ก่อนคุณบังบอลไว้ก่อน
จะจ่ายยังไงล่ะ
ให้กรรมการบอกก่อน
ชี้เสาสองเนี่ย
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
ลูกวิ่งสิบอลจะได้เปลี่ยน
สวยคุณดีเลยได้เลย
ไม่ยืน
นั่นแหละเสร็จเร็วมาถอยมา
ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
เออนั่นแหละ
ไปไปเติมเติมเติม
ไหวไหว
สวยจ่ายจ่ายลูกคุณเอง
ลงลง
ไป โอ้โหเอาไหมลูกเอาไหม
เอาไปเอาไป
คุณคุณข้างหลัง
ไม้บวกหนึ่งไปเลย
เล่นเล่นเล่นสวยไปแข็งแรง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 
เอาเหลี่ยมเอาไม่เปล่านะไม่เปล่า
ไม่เปล่าไม่เปล่า
บอลบอลบอลดูบอล ดูบอลลูก เอาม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 าถอยถอยถอย
ให้มาให้มาให้มา
เออยิง เออเอาซ้ำ
ไปเล่นบอล
มา
คุณมาคุณเอาบอลก่อน
โอ้ยจาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณได้ไม่ไผ่คุณได้
ไหลมาไหลมาดิ
โอ้โหจ่ายมาจ่ายมาโอ้
ไปไป
คุณอะไรคุณอะไร
เจ้เจ้หนึ่งต่อหนึ่ง
นั่นแหละ
นั่นแหละอัดเข้าไป เอออุ้ย สวยสวยสวย การเล่นแบบนั้นละ ไอ้เนต้ากลางพี่เนต้ายิงไกลหน่อยนะ ไปลูกเร็วดักเอาบอลเลย ดักเอาบอลเลย สวยมาก
สามสองลองลิง
จ่ายไหมยิงไหม
สองร้อย
มาก่อนชัตเตอร์สวยคุณได้ก่อนได้ก่อน สวยบังก่อนเออได้ ไปไปไปชัตเตอร์ไป
กลางได้กลางได้กลาง
ได้ได้ไปไปไป ไป
เห็นไหม
สวย เยี่ยม เยี่ยมโอ้ย
ไปที
วนไม่จบเร็วหน้าประตูว่างนะ
ไม่จ๊อกกันไปเลย
ลากมาลากมาลากมา
คุณเนี่ยเลยคุณคุณ
คุณนะ
เลียดมาก
สวยไปจี้ไปเลยไม่มีใครลูกจี้ไปเลยเยี่ยมไปเยี่ยมเยี่ยม โอ้ย ลูกละพันนะนี่
ไปเลยนะ
สวย
ขยับขยับดิ
มาพี่มาเนตออกกว้างมา
เยี่ยม
โอ้ที่โลกมันไปฝืนให้เตะใส่เขาทำไม